วันนี้นะครับเราจะมาฝึกภาษาอีสานกันกับ พี่วินครับเพชรมรกตเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
อุบลครับ
แล้วกับอีกคนครับ กวนที่สุดในค่ายเพชรดำครับเป็นคนจังหวัดอะไร
อุบลครับ
เอางั้นก็รู้ภาษาอีสานนะดิ
รู้เบิร์ด
รู้หมด
ถามมาเลย
รู้เปล่า
รู้ครับ
ยังเอาผลไม้ก่อนดีกว่า สับปะรด
บักนัด
กับคนอุบลเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อินทผลัม เอาโอ้โหไม่จริงไม่ใช่คนอุบลนี่หว่าเอาใหม่เอาใหม่ฝรั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ฝรั่งบักซิดา
มักสีดา กิวี่ มึงคนอุบลจริงปะเนี่ย
จริงๆผมคนพิบูล
พี่บูลด้วย
อุบลราชธานี
เอ้ามันไม่รู้เรื่องวะเอาใหม่เอาใหม่ กล้วยได้ไหมกล้วยอะไร
กล้วยก็กล้วยครับ
กล้วยก็กล้วย
ครับ
งั้นเป็นลำไย อันนี้ง่ายสุดแล้วนะลำไยอ่ะ
ลำไยก็ไหทองคำมาดิ
อะไรมึงเป็นคนอุบลจริงปะเนี่ย
จริง
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งดีกว่า
ครับ
อย่างสวดมนต์ไหว้พระนี่ไหว้ภาษาอีสานว่า
ก็ไหว้ครับ
ไหว้เนี่ยเหรอ
ครับไหว้
วิปัสสนา เอาไปไหนอะอะไรเนี่ย ทำไมไม่รู้เรื่องภาษาอีสานเลยเนี่ย ทำไมไม่รู้ภาษาอีสานเลยเนี่ย
โหแต่ละคำ แต่ละคำ ไปถามคนอื่นไปถาม
โอ้เพชรดำไม่ใช่คนอีสานจริงๆนะครับเพชรดำไม่ใช่
ไปถามเขา ไปถามตัวเองนะเป็นเรื่องคนเดียว
นี่อย่างเพชรมรกตนี่เป็นคนอีสานของแท้ถามอะไรรู้หมดแต่เพชรดำนี้ไม่ใช่เพชรดำอีสานปลอม